เสร็จเรียบร้อยนะครับ ลงเฟรตเสร็จประกอบร่างครับ ตอนนี้ใส่สายเป็น สิบสอง นะครับ สายเบอร์ สิบสองทับห้าสิบสี่ สายชุดนี้ Eric Clapton เขาเลือกใช้นะครับ นี่สำหรับ stage และสตูดิโอนะครับ Clapton ใช้ชุดนี้เลย เขาเขียนอย่างนั้นนะครับ เขาในซองเขาเขียนอย่างนั้น อ่านตามซองนะครับ ครับ จูนสายให้เรียบร้อยนะครับ โอเคครับ เสร็จแล้วพร้อมลุยแล้วนะครับ งานเปลี่ยนเฟดตัวนี้เป็นเฉพาะงานเปลี่ยนเฟดนะครับ ทางช็อปรับผิดชอบในการลงเฟดให้ ลงเฟดช่วงต้นคอให้ แล้วก็ใส่สายที่ทางน้องเจ้าของถือมานะครับ ทำการปรับตั้งคอเล็กน้อยนะครับ แต่หลักๆเนี่ยเป็นเรื่องของงานเฟดเลยนะครับ ทางช็อปเป็นผู้รับผิดชอบเรื่องงานเฟดสำหรับกีตาร์ตัวนี้ครับ มีเท่านี้ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ